พร้อมแล้วจ้ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งการเก็บมะขามเทิงต้นมะขาม ต้นมะขามที่สูงสูง นำทีมโดยครูจอยเด้อจ้ะ ครูจอยก็สะเหล่าสะเหล่าสะเหล่าใส่ไม้นั่นแหละ พาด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 ให้มะขามร่วงลงมา แต่ก็ได้น้อยหน่อย ครูจอยก็เลยบอกว่า เอาแบบนี้ ขึ้นไปขยุ้มเทิงต้นมะขามเลยดีกว่า เท่านั้นแหละ ครูจอยก็หาวิธีการขึ้นต้นมะขาม ซึ่งต้นมะขามต้นนี้ขึ้นยากยากเลยเด้อค่ะทุกคนเด้อ เบิ่งเด้อบัดนี้ วิธีการของครูจอยสิแบบใด เออ สิแม่นแล้วจอย พวกเดียวนี่นะคะ
เอาเงินไว้เนี่ย
มา เอามีเงิน
มีจักบาท 91 บาท เดี๋ยวมันหล่นลงมา ยายน้อยอยู่แต่เฮือนยายติ๋วโห ไปเยี่ยมยายติ๋ว
เฮ็ดเด้นี่ค่ะ
ขึ้นทางใดเด้ บาทดีเด้ ฮะ ใช่แน่แหละ ออกมาแต่โรงพยาบาลวานนี่
ทำงานได้แล้ว เฮ็ดเวียกแล้วจ้ะ
ลาวเป็นหยังอ๋อ
ลาวเจ็บท้อง
มาเจ็บท้อง ทีแรกว่าเป็นกระเพาะ ไปเอามาผัด
เป็นหลายอย่าง
เป็นหลายแนว
รวมกัน
แต่มาฮอด โอ้ แล้วยังไงเรา
มาหาเยี่ยมดอก
เอาติ ขึ้นได้ติอันนี้
มาติจอย
เอ้ย
ขึ้นได้ติจอย โอ้ย
บ่สู้ละ
บ่ไหว
ขึ้นบ่ได้
ไม่ไหว ไม่ไหว
ให้บักยาวเขามาขึ้นไม่ย้ายวะ
บ่มีทางขึ้น เจ้าคือแบบมันมีง่า มีง่าหลัดอยู่พะนะ มาจากไหน สิไปทางไหน เบิ่งดูบ้านดิ โอ้ย มันขึ้นแล้วลงเท่าไหร่ โอ้ย
ตาย กูตาย
เออ โอ้ สุดยอด โอ้โห จอย โอ้ พักก่อน พักก่อน จอย ใช้พลังงานเยอะขนาดเลย เดี๋ยวสิเลี้ยงน้ำปั่น
โอ้ ตาย
โอ้ พลังช้างสาร
เมื่อย เมื่อย คือเราแห้งไม่ยาย
โอ้ย โอ้ย
เมื่องานตอนแรกจะเป็นยัง
<laughs> นอน เมื่อยแข้งเมื่อยขา
ตอนๆ อยู่ค่ะ
ค่ายังมะขาม
อูจ่าแย่ได้มันคาเนาะ เอาบ่หมดดอกเฮานี่
เออ บ่หมดอีกจ้ะ
มันจะเล่าบ่ลง
อันนี้มะขามส้มเด้อจ้า พากันมาเอามะขาม มะขามก็กลายเป็นมะขามเปียกเนาะ เอาไปแกะเอาเม็ดมันออก แกะเปลือกเอาเม็ดมันออก เป็นการถนอมอาหาร ก็กินเวลา ก็ได้กินหลายเดือนเป็นปี นี่แหละที่เขาเอาไปทำมะขามเปียกก็อันนี้แหละจ้ะ มะขามเปรี้ยว เออ เราว่าผู้เดียว โอ้ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ my god โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ถึงโทรศัพท์อีก เออ หลายขนาดใจมันตก
ไม่ได้ไปงานนั้น ปานลิง
ลิง
แล้วงานนั้นจะเรางานนี้
เข้าทางนี้แหละ ข้างเฮือนนี่แหละ
โอ้ ทางแอวกูได้ กูสิเอามาทางนี้ ออกมึง
ออกมาเดี๋ยวนี้
ออกไปที่กระทั่งทาง มึงเห็นไม้หล่นใส่หลังกู สงสารละมึงได้เลี้ยงกูแท้
เข้าอันโรงพยาบาลแท้ๆนะวะ
อยากเห็นธาตุแท้ของคนปัด
มันได้เนยจุดที่
เห็นกูพายกระตาเหรอ เป็นคนสงสัย อุ้ยกูห้อยอุ้ย มึงจะไปเถอะไปเลาะ อ๋อมึงมีเวลาเลาะนะนึงมึงกระเลาะเนาะโย่ขอให้กูได้ไปเลาะว่ะ
โอ้ ได้เด้
โอ้ยทำที่มาคุณแย่แค่แบบนี้
ไม่ย้ายหัวกูจน
เริ่มเฮียใช่แล้ว
เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆพอ
เออได้หลายเลย
ของเต็มกระต้านั่นเดี๋ยวกูจะไม่งานทำ
เออ
อ้วนมันเต็มกระต้าแล้ว
โอ้ ล้นกระต้าแล้วพู เออเพิ่นอยากทำงาน อยู่จะซื้อบ่ได้
กล้องมัน แดดออกมา แต้มของตีนเข้าตา
เออแค่ไม่ตาเลย
แตนตอดอยู่เพิ่ง ลงมากับห้อยอันงานสุดท้ายในงานในตีนะมีอยู่ ห้อยลง โอ้ยจอย
หักไป
โอ้ยโอ้ย แสบเลยตอน
โดดลงมากับแบบฉัน
ไม่เป็นไรลูก ตอนแปด
ตอนแต ตอนแตกหนูค่ะพอ แตกจิ้วๆเลยค่ะ
ตอนแตดแสบจิ้วๆเลย ตีนกระน้ำแตนกระตอด แล้วมันทะลุขึ้นนะจอนะทะลุขึ้น
มันไข่ อิ่นได้
ถ้ามันบ่มีอันต้นยูคาน้อยนะมันเหนียวกับพ่อต่อยได้เนาะ
ใส่มันมานาน
ตูนแล้วบ่
ยัง
เอาพวกเป็นอย่างดัก
เป็นก็เดี๋ยวว่ามันฟัง แล้วเป็นอย่างเทเลส
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
เข้าโรงพยาบาลพนแก้วสองรอบเหมือนเด้
เจ็บท้องเหรอกระเพาะขึ้น
ซื้อกระสิตายแท้
ขึ้นฮอดยามสมัยคุณนะจอย
กินก็ได้
จอย ให้ยัง หวานบ่ คือทอดสมัยก่อนนะมันตึกกุ้งหะนะ
บอกแล้วมันเป็นเมล็ดแมว
ง่ายขนาดเลย มาต้นที่สองแล้วนี่ค่ะ อ๋อ ดกขนาดเลย สุกแล้วดิมันก็บ่ลงค่ะ ตกสร้างมัน อย่าตกสร้างมันได้ เออเป่าใหม่เราเลยนะ
โอ้ มีลาบหลายขนาดเลย
แมง
อะ
เออไปแล้วละพี่ต่อยมันยุ่งละ
โอ้ยหนามมายาลาบ
อยู่ดีๆ
โอ้ ยหนามมายาลาบ
อยู่ดีๆก็มาให้แตนต่อ
มายาลาบแห้งขนาดเลย
แหง ต่อยที่หัวพระเจ้า
โอ้ยหนามหนาม หนามขนาด โอ้ย
ไปว่าน้ำมันหน่อไม้อยู่
<laughs> หนามใหญ่
โอ้หน่วยดิบลงมาลำหน่วยอ้วน
โอ้ โอ้ my god
มาก่อน เหนื่อยแล้วหน่วยใหญ่มาก ไม่ใหญ่มันต้องบุปิดเลยเบิก
เออบอยขักนะจอยเนาะ
เออ มันจะหน่อยอยากแม่ง
อุ้ยมีดิฟนำเต็มเลย
นี่จะเป็นนอนอ้วน
นี่อนามัยเห็นไหม
นี่
เอ้าไม่ได้เบิ่งว่า
บ่เป็น
เอ้าไม่ได้แกะเบิ่งสารขี้ข้านแกะ
ไม่อนามัยไปได้มะขามข้าวเป็นนั้นเหรอ
แกะเต็ม เอออยู่เฮือนกับเป็นที่อยู่เฮือนอีกตรงสระนะ
ถ้ามันเป็นมะขามวัยรุ่นน่ะนะอ๋อ
อืม อ๋อ
ก็จะ
เออจะเป็นดอกกันแล้วเนาะ
ถ้ากระเดาอะ
เออเป็นบานเลย
ก็เอา อ๋อเป็นหวาน
เป็นตะกี้เลย
โตกำลังเป็นนี้
เออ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 
โตกำลังเป็นดอกโตกำลังเป็นรากโตแมงนี่
เอาบ่เอาบ่ นึกว่าเอาผักกระเดา
เออเออเออโอ้มันคือปักมือกูแท้
เออปักเถอะนะ น้ำเฮ้ยมันจะลาบเต็มนึงเลยนี่นี่
เออแทงจึกเลยนะ
เออจอย
มันแทงคามือ
หลายมันจะลาบหลายขนาดเลย บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้เนาะ
ให้แต่มันบดเนาะ คือหัวยอ
มันคินินแล้วนี่
ไม่ได้กินกูดอกหัวกูใส่หมวก
ขม ผักคินิน ขมอมหวานเถอะนะ เนาะดาเนาะ โอเค
เนาะเอาตีคือหัวเนาะ
กินเข้าไปมันหวานเนาะกินเข้าไปในคำแรกนะ มันหวานอยู่มันหวานอยู่จ้า ไปจะกินอยู่
เออเอา
ผักคินินก็กินได้อยู่ผักคินินก็ได้เนาะ แซ่บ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 
ถ่ายลงไปอ้างเขาเขาสิว่าใส่ เข้าปานคน กระเดา
ลวกแล้วก็ล่วงหมดเนาะโทรลวกสก็ล่วงหมดเลย
ไปถ่ายไปอ้างเขาสะเดาหวานเขาว่า
ไม่ยายนี่ไม่ยายนี่พักกระเดา
โอ้ยเราบอกกิน ไปเอาสมอมาให้ตั้งหลาย
อ้าว
เอาไปให้มันค่อยรับไปเด็ดนั่งเด็ดอีก
มันไปเอาให้เจ้ายาย
เอาสมอมาให้เขาลวก
กระเดาบาน
สมอมาเขา
ได้ยังมาอีก จ้อย
ผมซุก
หอยใช่ไหม จอยบายบาย
โอ้คือมันนักแท้นอ
คนละข้าง
คนละหู แล้วมึงสิเมื่อได้บ่อีนะมึงเด้อมึงเด้อ
ขโลยเป็ดแล้วไปคุบ
ดีแต่มาเอาหมวกอันนี้มาเนาะ คันหมวกอันนึงมาจะใส่บ่ได้แล้ว
เออ เฮาอยากได้มาปลูกแต่แท้เฮาจะเอาไปปลูกแต่